อ่ะธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
Good morning student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher.
อ่ะวันนี้วันอะไรคะ
วันวันศุกร์
วันศุกร์ที่เท่าไหร่รู้ไหม
ที่สิบยี่สาม
ยี่สิบเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ดเดือนอะไร
เดือนมกราคม
โอ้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 เดือนอะไรเนี่ยเดือนสอบแล้วเนี่ยจะปิดเทอมแล้วเดือนอะไรคะ เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อย
หกสิบแปด
วันนี้เรากิจจำกิจกรรมอะไรบอกท่านผู้ชมสิ
โอ้โอ้มะพร้าวบ้านเรา
อ่าเพโครงงานมะพร้าวบ้านเราไหนร้องเพลงให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
โอ้โอ้มะพร้าวบ้านเรา
โอ้โอ้
มะพร้าวบ้านเรา มีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านไม้มีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านไม้จะไปไหนมะพร้าวมากมายจะไปไหนมะพร้าวบ้านเรา
อ่าเก่งมากนะคะ วันนี้เราจะทำกิจกรรม cooking ในหัวข้อเรื่อง
มะพร้าวบ้านเรา
มะพร้าวบ้านเรานะคะเอ่อก่อนอื่นอ่ะขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน เจเข้ามาอีกลูกมาอยู่ใกล้คุณนิดนึงอ่ะขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน
ขอบพระคุณครับ
อ่า ผู้ปกครองที่เอาวัตถุดิบต่างๆ มาทำให้เราเกิดการเรียนรู้ในวันนี้นะคะเสียงครูไม่ค่อยมีพยายามนะช่วงนี้กิจกรรมเยอะ พยายามดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็พยายามตั้งใจทำนะคะอ่ะวันนี้กิจกรรมที่เราจะทำก็คือกิจกรรม
วุ้นมะพร้าว
cooking cooking คือการประกอบอาหารทำอาหารไม่ว่าจะอาหารคาว อาหารหวานนะคะ หรือขนมต่างๆนะคะ ก็เรียกกิจกรรมว่ากิจกรรม
Cooking
again
Cooking
again
Cooking
อ่ะ cooking คือการทำอะไรทำอะไรคะ
อาหาร
ทำอาหารไม่ว่าจะคาวหรือหวานก็คือ cooking นะคะอ่ะอันดับแรก อันดับแรกเลย เราจะต้องมีอะไร ส่วนประกอบ ส่วนประกอบมีอะไรคะ น้ำกะทิ สังเกตไหมว่าน้ำกะทิเนี่ย ถ้าเป็นอันนี้คือน้ำน้ำมะพร้าว ถ้าน้ำมะพร้าวมันจะมีสีอะไรลูก
สี
สีอะไรคะสีขาวขุ่นๆนิดนึง แล้วก็ถ้าเป็นน้ำกะทิล่ะลูก
เป็นสีขาวเข้มครับ
สีขาวขุ่นเข้มเนาะสีขาวขุ่นเข้ม ออกขาวจั่วเลยนะคะ ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ผงวุ้น
เพราะเราจะทำอะไร เราจะทำวุ้นมะพร้าวมันก็ต้องใส่ผงวุ้นนะคะ ถ้าไม่ใส่แล้วมันจะกลายเป็นแข็งๆไหม
ไม่
ไก่ทองไก่ทองมายืนตรงนี้ดีกว่าไหมอ่ะไก่ทองคุยจังเลยเดี๋ยวให้ไก่ทองทำก่อนคน เดี๋ยวให้ไก่ทองทำคนสุดท้ายเพื่อนเลยนะคะอ่ะต่อไป อันนี้คือ
มะพร้าว
อะไรคะ
มะพร้าว
มะพร้าว
โคโค่นัท
โคโคนัทมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรส่วนของมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวอะไรคะ
อ่อน
อ่อนถ้าแก่ได้ไหม
ไม่ได้
แก่ไปทำอะไรลูก
เอาไปทำกะทิครับ
เอาไปขูดแล้วทำไปน้ำกะทิเก่งมากนี่ไง
ทำเป็นทำเป็นหน้าขนมได้ครับ
นี่ไง เออได้ได้เก่งมากเอาไปทำหน้าขนมได้อ่ะแต่นี้นี่ไงถ้ามะพร้าวแก่เอาไปขูดแล้วไปคั้นไปทำน้ำกะทิต่อไปอันนี้ก็เนื้อมะพร้าวอะไรเหมือนกัน
มะพร้าว
เนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราจะเพิ่มรสความหวานของขนมเนี่ยเราต้องมีอะไรคะ
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลหวานน้ำตาลอะไรเนี่ย
น้ำตาล
น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนะคะอ่ะและที่สำคัญเลย อันนี้ที่เราจะต้องใส่กลับบ้านได้ก็คืออะไร
ขวด
ถ้วยขวด
ขวดไม่ใช่ขวด
อะไรนะ
แก้วครับ
ถ้วยถ้วยใส่วุ้นถ้วยใส่วุ้นอ่ะ
ใส่ไอติมก็ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเรานะคะเออจะเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตให้เด็กๆทุกคนมาช่วยกันแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูเอาแก๊สลงอีกนิดนึง เพราะว่า
แก้วมันอันตราย
อันตรายแล้วก็เรื่องไฟเนี่ยอันตรายมาก
เราจะไปกินโรงเรียน
ตอนนี้จะเข้าใกล้
อ่ะอันดับแรกนะคะ เราติดเตาก่อน
ครูครับที่บ้านนะหนูแค่เปิด แค่เปิดเสียงให้มันซ่าๆแล้วพ่อหนูก็จุดไฟเลยครู
อ่ะต่อไป
อุ้ย
การทำการทำอาหารเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความอะไร
ความ
ใครตอบได้
ความระมัดระวัง
ระมัดระวังและความอะไรคะ
ความร้อน
ใครตอบได้ การทำอาหารการปรุงอาหารต้องมีความอะไร
ความ
อาหารถึงจะปลอดภัย ความอะไร
ระวัง
ความสะอาด มีความสะอาดนะคะ
ต้องใช้
มีความสะอาด
แล้วต้องล้างมือมาก่อน
เออ ต้องล้างมือมาก่อนนะคะอ่ะตอนนี้เราล้างมือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็มีเช็ดชู่ มีผ้าเช็ดมือ ไว้สำหรับเวลามันเลอะ ไม่ใช่ เวลามันเลอะ นิ้วมาดู
โอ้ยไม่แล้ว
อ่ะคุณครูจะเริ่มใส่แล้วนะ
ไปแล้วน้ำกะทิ
อุ้ย
ว้าวแม่เจ้า
ใส่อะไรไปก่อนคะ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิอ่ะมาใส่
เป็นอย่างเงี้ย
มา มันมันมันเป็นหัวกระหางไงอ่ะโบมาโบมาเร็วอ่ะโบมาก่อน โบมาก่อน โบกล้องบวรมาอ่ะโบกล้องบวรมาอ่ะมากันด้านค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่อ่ะโบกล้องบวรช่วยกันเร็วหนึ่งสองสาม
โย่
อ่ะคนอ่ะโบคนค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆโอเค
วัน
อ่ะเทหมดเลย
วันนะ
เทหมดเลยลูก
เรียนสิ
อ่ะคน
เรียนปกติ แต่มันบางทีเมื่อไหร่เนี่ย
อ่าหมดแล้วอุ้ยเบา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 นี่ต้องรู้จักคนนะมันแรงเกินไปเดี๋ยวมันหก
แรงๆมันจะ
คนเบาๆคนเบา
ถ้าคนแรงๆมัน
ๆอีกอันหนึ่ง
น้ำแดง
ครัวมาเพื่ออะไรรู้ไหม
ใส่ครับ
ใส่เพื่อให้เกิดอะไร
ให้มันสีแดง
ให้มันเกิดสีแดงมันจะมีความคุณครูจะทำสองชั้นนะวันนี้ชั้นล่างกับชั้นบน วันนี้จะทำสองชั้นล่างกับชั้นบน
แล้วชั้นล่าง
ชั้นล่างชั้นล่างอาจจะเป็นกะทิชั้นที่บนอาจจะเป็นสีแดงนะคะสีแดงจะทำมาจากน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว อ่ะ โอเคอ่ะผัดกันคนอ่ะมากล้องคน ผัดกันคนผัดกันคน อ่ะ
อย่าไปใกล้
เข้ามาบวรเข้ามา คนคะคนคนวัดคนคนวัด
เฮ้ยเขาไม่ได้คนอย่างนั้นเขาคนอย่างนี้นี่
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
ขึ้น
คนไว้
ดาวกลัวดาวเข้าไปดาวกลัวไฟทำไม
ว้าว ว้าวกลัวเลย
คนจับ
ก็มีเหรอ ว้าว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  อะไร เฮ้ย
โบ๊ทอะไรหนู
อ่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปใส่เนื้อมะพร้าวแล้วนะ เด็กๆใส่เนื้อมะพร้าวลงไปแล้วนะลูก
โอ้เจชั
ดี
ตรงนี้ครูเขายังไม่ได้เรียน
โอ้ย
อ่าเด็กๆขั้นตอนนี้คือการทำอะไรคะ อะไรคะ เนื้อมะพร้าวใส่เข้าไปนะคะ
เออใส่เลย ไม่ตับแล้ว
ช่วยกันตอบสิคะว่าลำดับสุดท้ายนี่คือการทำอะไร ใส่อะไร
ขอบคุณไก่
ใส่น้ำตาลกับใส่ผงวุ้นนะคะ
พวกไก่นี่นะคะ
อ่าค่อยๆคนใส่ให้หมดนะคะ การปรุงอาหารต้องใจเย็นๆนะลูกนะ อ่าใส่ ขั้นตอนนี้ใส่อะไรคะ ใส่ผงวุ้นนะคะ ใส่ผงวุ้น ลำดับต่อไปคือใส่อะไรแล้วคะลูก น้ำตาลอะไรคะ น้ำตาลทรายเอาใส่เข้าไป นับไปสิบช้อนนับด้วย
ใส่ไปเลย
หนึ่งทำมาเรือ
สอง สามน้อยสี่
ห้า
น้อยหก
ห เจ็ด แปดเก้า สิบโอนพอแล้วพอแล้ว สอง สาม สี่
สี่
เอ้ยเร็ว
สี่ สี่ ห้า
เก้า
สิบพอ
สิบ
เรียงถ้วยค่ะ
เจ๊ไม่
นะคะ เตรียมถ้วยไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาวุ้นมาใส่แล้วนะลูก
วุ้นมันจะสุกแล้วหรอครู
จะสุกแล้วลูก พอมันเดือดปุ๊บเราก็มาตักใส่ถ้วยเลย
อันนั้นของเรา อิวหมดแล้วแล้ว เออพี่เสร็จดีคนอะไรอ่ะ
แม่บ้านแม่บ้านค่ะ
ฮะ
นะคะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำวุ้นตักใส่อะไรคะลูก
เตาอ่ะ
ตักใส่ถ้วยนะคะ ค่อยๆตักนะลูก
โจ๊กมาแล้วมั้งเลยป่ะเนี้ย พอแล้ว ไปน้อยนะเพื่อเขาเล่นนะ ของเราเจ๊เจ๊ ไปไกลยะ
อ้าวค่อยๆลูกค่อยๆ
โอ้กระทะทองแดง
ขั้นขั้นตอนนี้ก็คือตักใส่ถ้วยแล้วนะ เออ
พี่เจนี่เมื่อกี้หนูลงไปน้อย
หนูต้องค่อยๆประคองช้อนนะคะ ไม่ให้มันโยดไปทั่วนะคะลูก เสร็จแล้วให้คนอื่นตักมั่งลูก
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไปสิ ตักมั่ง
ใส่ให้เรา ไม่ของเรา
แบ่งคนอื่นตักมั่งลูก
ไม่ใส่เราเหรอไม่นี่ของคนอื่น
ผมตักมาแล้วครับ
คนอื่นเขาจะลงโทษ
เรียงนะคะให้เรียบร้อยนะคะ
เนยนม เนยนม ชื่อแฟนคุณชื่อว่าคุณเดย โอ้ มะพร้าวบ้านเรา โอ้ มะพร้าวบ้านเรา มีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบมีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบจะไปไหนมะพร้าวมากมายจะไปไหนมะพร้าวบ้านเรา
อ่าจบแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะ การตักนะคะ ก็ดูซิว่าปริมาณเนี่ย แต่ละคนปริมาณเท่ากันไหมนะคะ
อันนี้มันเป็นอะไรน้อยมาก
อ่า โอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เสร็จสิ้นแล้ว
วันนี้เยอะมาก